สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับมิตซูโปรปัง by เซลเมนะคะ วันนี้เมย์จะพามาชมรถสวยๆ อีกหนึ่งคันนะคะสำหรับรถรุ่น Xpander GT 2022 สีขาวมุกนะคะ รถคันนี้ราคาอยู่ที่ 895,000 บาทนะคะสำหรับรถรุ่นสำหรับรถสีขาวจะบวกเพิ่มอีก 10,000 นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเมย์ดีไซน์ตกแต่งรถคันนี้แบบไหนบ้างนะคะ อันนี้เราเตรียมส่งมอบให้กับพี่หไทยรัฐหรือพี่ออยเรานั่นเองส่งมอบวันพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวมาเริ่มกันที่ด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ และแน่นอนเด่นๆของรถคันนี้ที่ขาดไม่ได้จะเป็นในส่วนของตัวอักษร Xpander แบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นตัวสีดำเงาส่วนตัว X พี่ออยเลือกเป็น X สีแดงแบบนี้เลยนะคะ เพื่อเพิ่มความโดดเด่นความ ตัดกับตัวสีรถนะคะ และถัดมาด้านล่างนะคะ สเกิร์ตชุดนี้พี่ออยชอบมากบอกว่าเห็นตั้งแต่ครั้งแรกที่มาดูรถกับเมย์เลยบอกว่าพี่จะเอาชุดนี้ อันนี้ก็คือชุดแต่ง NEXTER นะคะ บอกเลยว่า NEXTER จะเป็นชุดแต่งสปอร์ตแบบพรีเมียมมากๆนะคะ สเกิร์ตของเขาคือเป็นการพ่นสีทั้งหมดจะไม่ใช่เป็นการติดสติกเกอร์นะคะ สีสเกิร์ตจะเป็นสีขาวตัดกับสีดำเงา แล้วก็ส่วนตรงกลาง diffuser ตรงนี้นะคะ จะเป็นสีเทานะคะ และส่วนด้านข้างที่เป็นสีแดงๆตัดเส้นสายสีแดงก็จะเป็นการพ่นสีเหมือนกันจะไม่ใช่สติกเกอร์นะคะ อันนี้คือเป็นความพรีเมียมของรถ ของ ชุดแต่ง NEXTER นี้เลยนะคะ มาพร้อมไฟ daylight ด้านข้างแบบนี้ให้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ และอีกหนึ่งอย่างที่เมย์เปลี่ยนให้กับรถคันนี้นะคะ ก็คือในส่วนของไฟหน้านะคะ เดิมมันจะเป็นหลอดฮาโลเจน อันนี้เมย์เปลี่ยนเป็นหลอด LED ให้นะคะ เพื่อเพิ่ม ความสว่างและก็วิสัยทัศน์การขับขี่ตอนกลางคืนได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ แบบนี้เลย สวยๆนะคะ ถัดมาด้านข้างนะคะสำหรับรถ Xpander GT 2022 คันนี้แม็กจะเป็นแม็กปัดเงาติดตั้งมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ ขนาดยาง 205 55 R17 นะคะ อันนี้ก็จะติดตั้งจากโรงงานมาให้อยู่แล้ว และในส่วนของสเกิร์ตด้านข้างนะคะ อันนี้เลยก็จะเป็นสเกิร์ตของรุ่น NEXTER นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการ พ่นสีเหมือนกัน จะไม่ใช่การติดสติกเกอร์สีเส้นสายสีแดงแบบนี้นะคะ แต่ว่าในส่วนของ คำว่า NEXTER ตรงนี้จะเป็นการติดสติกเกอร์แบบ 3D เพื่อเพิ่ม ความนูนนิดนึงให้กับตัวรถ เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถนะคะ และถัดมาด้านบนนะคะที่พี่ออยเลือกก็จะเป็นในส่วนของเบ้ามือกันรอยนะคะ อันนี้พี่ออยเลือกเป็นสีเป็นลาย Kevlar นะคะ แต่ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าอยากได้เป็นดำเงาดำด้าน หรือว่าเป็นสีโครเมียมหรือลาย Kevlar แบบนี้ก็ได้เนาะแล้วแต่ความชอบของลูกค้าลูกค้าสามารถเลือกดีไซน์ หรือออกแบบรถของตัวเองได้เลยว่าอยากให้รถเราหล่อเท่สปอร์ตมากแค่ไหนเนาะ และในส่วนของฟิล์มนะคะ อันนี้ฟิล์มพี่ออยติดเป็น 60 รอบคันนะคะ เป็นฟิล์มเซรามิกกรองแสงอย่างดีนะคะ อันนี้เรารับประกันให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของคิ้วกันสาดอันนี้เลย ประโยชน์ของเขาก็คือการหยดน้ำเข้าไปด้านในเพื่อไม่ให้มันเปื้อนนะคะ คิ้วกันสาดแล้วก็แถม ให้ สำหรับทุกรุ่นทุกคัน และถัดมาด้านหลังนะคะ อีกหนึ่งอย่างที่เพิ่มมิติเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถนะคะ จะเป็นในส่วนของสเกิร์ตด้านหลังรุ่น NEXTER Auto Sport แบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังก็จะมีความเป็นสปอร์ตพรีเมียมเหมือนกันด้วยการพ่นสีทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น ตรงเส้นตัดสีแดงแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการพ่นสีเหมือนกัน จะไม่ใช่สติกเกอร์เหมือนชุดแต่งอื่นๆนะคะ แล้วก็พี่ออยกำชับมาอยากได้ปลายท่อคู่เป็นปลายท่อกลมนะคะ เราจัดให้พี่ออยตามคำขอเลยนะคะ อันนี้แต่ว่าลูกค้าสามารถเลือกได้นะว่าอยากให้เป็นปลายท่อกลมหรือว่าปลายท่อเหลี่ยมลูกค้าเลือกได้หมดเลยนะคะ และเมย์ยังเพิ่มความปลอดภัยด้วยการติดเซ็นเซอร์ให้กับคุณลูกค้าด้วยกันทั้งหมด 4 จุดด้วยนะคะ เอาไว้แบบเวลาถอยจอดหรือถอยออกจากมุมจุดอับสายตา อันนี้จะช่วยได้เนาะ และยังไม่จบนะคะ มาดูข้างในที่เมย์แถมให้กับพี่ออยอีกหนึ่งอย่างเนาะ ก็จะเป็นในส่วนของนี่เลยพรมกระดุมเข้ารูปเต็มคันนะคะ ยาวมีตั้งแต่ด้านหน้ายาวมาถึงด้านหลังตรงที่ใส่สัมภาระตรงนี้เลยนะคะ อันนี้จะมี2สีคือสีดำขอบสีแดง แล้วก็สีดำขอบสีดำอันนี้ลูกค้าเลือกได้เหมือนกันว่าอยากให้เป็นสีแบบไหนนะคะ แล้วก็ความพิเศษของรถคันนี้คือพี่ออยเลือกไม่ติดหน้าจอเพดานเหมือนรถคันอื่นๆนะคะ อันนี้พี่ออยเลือกเป็นหน้าจอขนาด 10 นิ้ว แต่ว่าเพิ่มแรมแล้วก็เพิ่มรอมนะคะ จะเป็นหน้าจอขนาด 10 นิ้วแรม 4 รอม 64 มาพร้อมกล้อง603 360 ไม่ใช่ 600 มาพร้อมกล้อง 360 นะคะ หรือกล้องรอบคันนั่นเอง อันนี้พี่ออยขอเพิ่มมานะคะ เราก็จัดให้เลย และอันนี้ขึ้นอยู่กับความต้องการของลูกค้านะคะ ว่าลูกค้าต้องการเป็นจอเพดาน หรือว่าอยากได้เป็นกล้อง มองรอบคัน อันนี้ก็คุยกับเมย์เพิ่มเติมได้เลยนะคะ และอีกหนึ่งอย่างนะคะที่เมย์อัปเกรดให้กับรถคันนี้ ก็คือเมย์ได้อัพในเรื่องของระบบการปลดล็อกรถให้กับรถคันนี้ด้วยนะคะ เดิมๆรถคันนี้คือเวลาเราปลดล็อกรถนะคะ กระจกมันจะแค่กางออกนะคะ แล้วก็ตรงไฟเลี้ยวตรงนี้จะกระพริบ อันนี้คือเมย์อัพระบบในเรื่องของเปิดไฟหน้าให้ด้วย แล้วก็มีเสียงดังแบบติดๆแบบนี้ให้ด้วยนะคะ อันนี้คือง่ายต่อการค้นหารถเวลาเราไปจอดรถในห้าง หรือว่าจอดรถที่ไกลๆนะคะ อันนี้ก็เป็นความ เอื้ออำนวยหรือความสะดวกสบายอีกอย่างหนึ่งให้กับเราเลยนะคะ อันนี้เมย์ก็ได้ติดตั้งให้กับรถคันนี้นะคะ สำหรับลูกค้าคนไหนนะคะ ที่สนใจอยากแต่งแบบนี้ก็สามารถเม้นคำว่าสนใจใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าทักเข้ามาพูดคุยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือ อยากดูชุดแต่งอื่นๆ ก็สามารถทักมาคุยกันได้ที่ inbox นะคะ และก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเมย์ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดโปรดีๆจากเพจมิตซูโปรปัง by เซลเมย์ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ